ครับวันนี้พบกับรายการ JTA 321 เช่นเคยนะครับ โอเคฮะ ตอนนี้ก็อยู่กับลูก Indominus Rex นะฮะ ตัวที่ผมชอบมาดับ2แล้วก็อยู่กับ T-Rex วันนี้เราจะมารีวิว จึง YG Jurassic World เป็นเซตไทรเซราทอปนะฮะ ไทรเซราทอปจะมีไทรเซราทอป แล้วก็อุปกรณ์จากเวทแล้วก็รถนะฮะ คนนี้ชื่อเวทนะฮะ เป็นผู้ควบคุม Jurassic Park ก่อน โอเคนะ ที่ผมซื้อมาแค่ตัวเดียวนะ แต่ทั้งหมดมี 4 ตัวนะฮะ ตัวแรกฮะ จะมีไดโลโฟซอรัส อันนี้เคยรีวิวแล้วฮะ ในรุ่น SL Toy ต่อไปก็จะเป็น Indominus Rex ที่ผมเคยรีวิวไปแล้วแต่ก่อน แล้วก็ Pteranodon แต่ก่อนผมก็เคยรีวิวของ Lego แท้นะครับ สุดท้ายไทรเซราทอปที่ผมจะมารีวิวในวันนี้ แต่ไม่มี T-Rex นะฮะ T-Rex ตัวโปรดผมเลยนะ แต่ไม่มี อย่างน้อยผมก็ซื้อมาแล้ว โอเค จะเริ่มแกะกันเลยนะ ชิ้นส่วนก็จะเป็นประมาณนี้นะ โอเคนะ ก็จะมีอันนี้แถมมานะ มันมีทั้งหมดเลยนะ ให้เราประกอบตามนี้นะ ผมจะเริ่มประกอบเลยนะ ผมจะเริ่มประกอบไทรเซราทอปก่อนเนื่องจากมันง่ายกว่านะ หัวไทรเซราทอป ที่ผมจะประกอบนะมันจะใหญ่กว่าทีเล็กกับอินโดมินัสเล็กนิดหนึ่งนะ โอเคนะ ขอสักครู่ ผมไปฉี่มาลืมรูดซิปนะ <laughs> โอเคนะ จะเริ่มประกอบเลยนะ
ครูมองว่าสิ่งที่หนูแสดงออก มันออกมาคือ สีก็คือตาหวานก็คืออิหยังมันพอดีมันเลยสามารถ รักษาความพอดีแบบนี้ไว้ แล้วก็ฝึกร้องเพลงให้หลากหลายมากขึ้น
เสร็จแล้วนะฮะ จะเป็นประมาณนี้นะ หัวจะใหญ่มากเลยนะ หมุนหัวได้ ขยับขาได้นะ ต่อไปเราจะเริ่มประกอบอันนี้กันเลยนะ โอเคนะ ใส่ตามบางส่วนนะ ผมจะเริ่มประกอบคนด้วยนะ คนของยี่ห้อ YG เนี่ย แขนขามันจะแปลกๆ เพราะว่ามันจะหมุนค่อนข้างอิสระเลยทีเดียวนะ หนึ่งกล่องที่จะมีหนึ่งตัว และอุปกรณ์นะ นี่ครับ แขนขยับได้หลายมุมเลย ขาก็เหมือนกันนะ นี่ก็สามารถหมุนตัวได้ สามารถเอามาติดกับตัวไดโนเสาร์ได้นะ ผมจะลองติดกับทีเล็กดูนะ โอเคนะ เป็นไงล่ะฮะ เท่สุดๆไปเลย โอเคฮะ ต่อไปก็จะประกอบ รถกันนะ เป็นรถแทรกเกอร์รุ่นเล็กนะ โอเคฮะ เริ่มประกอบเลยนะ โอเค ต่อไปก็ใส่ล้อ โอเคครับ ใส่ล้อเข้าไป ใส่ล้อเข้าไป ใส่ปุ่มเข้าไป ยี่ห้อ YG เนี่ยมันจะแปลกๆนะครับ เพราะชิ้นส่วนมันเยอะแถมอย่างกล่องใหญ่มากเลยด้วย SL เนี่ยแย่กว่า YG ฮะ YG ถึงจะไม่ดีพอแต่ยังไงก็ดีกว่านะ อย่างน้อยก็สามารถหมุนหัวได้ มีจอยใส่ แต่ของ SL มันไม่มีจอยใส่ฮะ มันจะมีให้อย่างเดียว โอเคนะ ก็จะใส่ที่ขับเข้าไป โอเคนะ ต่อไปก็เอานี่มาใส่ เสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะ ก็สามารถขยับได้ สามารถใส่คนเข้าไป โอเคนะ ต่อไปก็ไทรเซราทอป เมื่อมาอยู่คู่กันแล้วก็เหมือนกับเวทกำลังจะจับไทรเซราทอปอยู่นะ ทำหลุด โอเคนะครับ นี่นะ แผงคอจะใหญ่มากนะ แต่อินโดมินัสกับทีเล็กตัวใหญ่กว่านะ ตัวใหญ่กว่าแต่แค่หัวเล็กไปนิดหนึ่งนะฮะ หัวโคตรเล็กเลยฮะ แต่อย่างน้อยก็สูงกว่า ผมชอบทีเล็กมาก เดี๋ยวผมจะลองใส่กับไจโรเฟียที่เคยรีวิวนะ เสร็จแล้วก็จะประมาณนี้นะ ต่อไปก็จะใส่ตรงวงเวียนของไจโรสเฟียร์ เหมือนกับที่ น้องกัชชาทีวีเคยรีวิวไปนะฮะ เป็นของอินโดมินัสเล็ก YG Dino ที่กัชชาทีวีรีวิวไว้ แต่ผมสะสมได้3ตัวแล้วนะ แต่กัชชาทีวีสะสมได้ไม่กี่ สักประมาณ 2-3 ตัวมากกว่าผมนิดหนึ่ง เนี่ย คนจะหมุนตามไปด้วยนะ ใช้ได้เลยฮะ ของเลเล่นะเนี่ย โอเคนะ ก็จบการรีวิวแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ